สวัสดีครับน้าๆทุกๆคนทุกๆท่านที่รับชมคลิปนี้เนาะครับก็มาพบกับช่องอีสานพาเลาะคือเก่าครับกะสิพามายิงปลาคือเก่าครับมื้อนี้แต่ว่าเซียนยาเพิ่นก็มานำเนาะครับมื้อนี้เพิ่นว่างแล้วเซียนยาครับ
สวัสดีครับผม
นี่ครับเซียนยาเนาะครับเฮากันสิพามายิงเป็นไม้บ่อห่างครับมื้อนี้เป็นบ่อกุ้งห่างบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะครับหมานบ่หมานก็ติดตามรับชมเนาะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปเบิ่งกันเลยเนาะครับ ไปครับเซียนยา ไปไงครับพี่น้อง ถือแล้วครับ ถือแล้วครับผม <coughs> ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะครับแต่ว่ายิงไกลครับผม นี่ครับ ตัวแรกของเฮาครับผม ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับ เป็นปลาหน้ากุ้งเนาะครับมันก็เลยดำตัวบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าไม้เดี๋ยวออกหกแน่จักหน่อยครับหมู่สิเป็นจังใดมื้อนี้ก็ลองไปติดตามมึงเนาะครับผมสิมานบ่มานก็เป็นกำลังใจให้นำเนาะครับไปกันเลยครับ ถือครับ ยิงไกลคือเก่าครับ สองนัดสองโตเลยครับหมานหมานหมานนี่ครับผม เป็นไซนี่ครับบ่ใหญ่ปานใดครับผมแต่ก็พอได้เล่มอยู่หมานหมานหมานครับสองนัดสองโตเลยครับตัวบ่ใหญ่ก็ยิงถือครับ เดี๋ยวไปตามกันต่อเลยครับ เดี๋ยวพาไปซ้ำให้อ้ายเพิ่นเนาะสิรุดบ่
มันกอดกันนี่แหละแต่ว่า เป็นนี่เป็นแม่กันหรอ
ลงเอาดิ ลงถึงอยู่บ่ เนี่ยมันขึ้นอยู่ร่องไข่ไก่นี่ของหันนี่
มันแค่อะไร
โอ้
นี่มีแต่รุ่นนี้มั้ง
นี่ครับ ไอ้เพิ่นยิงครับ
กดออก เป็นแค่เลย
นี่ครับใส่นี้เลยครับ เดี๋ยวไปตามกันต่อเลยครับผม ดีมาเบิ่งสอน ลึก
เลิกแห้ง
น้ำใสลึกแน่น่ะ
ไม่ถึง
ถือ
เลิกขนาด คือ ลงดู
แล้วครับ
อ่านต้นลงอยู่
สวย โอ้ตัวนั้นใหญ่เว้ย นี่ครับใส่บ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่า อยู่เลยครับพอได้อยู่ เดี๋ยวไปตามเบิ่งกันต่อเลยครับ
กำลังขึ้นมาขโมยเลยเนาะ ไปเลยบ่
ตัวใหญ่แต่เลิกแห้งพุ่นบ่พุ่น
บ่เลิกว่าหันกิน นี่ตัวน้อยๆนั่นน่ะคือแล้ว
อยู่เลิกๆเดี๋ยวขอจะยิงตัวใหญ่ตัวนี้ เดี๋ยวถ่าตัวใหญ่
นั่นคือแล้วคือแล้วคือแล้ว
ใจเย็น
มาต้องท้ามันจะได้ขึ้นยิ่งเลย
ถือแล้วครับถือแล้ว ปลานิลครับ นี่ครับ ใส่นี่เลยครับผม เดี๋ยวไปตามกันต่อนะครับเป็นไม้หนาเฮือนเพิ่นครับ พระเจ้าบ่หวงนะครับหมานหมานหมานครับ เอารถจอดแอบๆเนี่ย
เรื่อยๆ
ใส่ ถือบ่ทั้งนั้น ถือแล้ว ไอ้ยาถือแล้วครับดึงเลยดึงเลยมันจะเข้าโห โอ้ใส่งามครับ ดึงขึ้นมาเบิ้ง งัดขึ้นมา งัดขึ้นดึงพานขึ้นมาเลย งัด นี่ครับผม โหเบิ้งครับควมนี้มันเลยครับ เกือบบ่ถือครับผม เป็นปลาใส่หนีเบิดเลยเนาะครับแต่ว่าก็พอได้ม้วนมือครับ เดี๋ยวเราสิลองมายิงปลาน้ำเลิกกันเบิ่งครับ บ่ถืกครับบ่ถืก เลิกครับมันอยู่ในกองไม้ ถืกครับ เอ้ายิงตัวใหญ่ถืกตัวน้อย นี่ครับผม ยิงตัวใหญ่ถืกตัวน้อยครับผิดคิวผิดคิว เอาไหมครับเอาไหม เอาถืกครับถืก ปลานิลใหญ่ครับ ถืกแล้วครับ ถืกปลานิลใหญ่ครับถืกปลานิลใหญ่ ถืกตัวใหญ่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ ปลานิลเมโลอีกแล้วครับผม นี่ครับผมหมาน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 ครับ นี่ครับไม้ มันมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับมันมาอีกตัวนึงแล้ว เสียไปใช้แล้วพุ่นนี่ เมโลครับ ลึกโพด นี่ยากแห้ง ใช้ใบบัวใช้โอ้พุ่น ยิ่งเบิ้ง พุ่นไกลๆไปพุ่นก็หลาย ถุย มันลึก เดี๋ยวลองยิงตัวนี้อีกก่อน
มันไม่แข็งมันเป็นคุณเลย นั่นตัวนั้น
นั่นน่ะ นั่น นั่น เลิกบ่ ถือจุดตายเลยครับตัวนี้ ถือสมองครับเต็มๆดอกนี้เลิก เลิกบ่ เลิกบ่ นี่ครับ จุดจบปลานอนเลิกครับผม ตัว4 นิ้วครับผมงามๆเลย ตามกันต่อเลยครับ นี่ครับเซียนยาของเรา มากับเซียนยาสองคนครับเดี๋ยวเบิ่งเป็นยิงก่อน
ไปฮะ
ไกลครับ
เป็นไกลเรื่องเลย
ตามกันต่อเลยครับผม ตัวน้อยแห้งเลย พอเห็นแต่ตัวน้อย โอ้มีตัวใหญ่อยู่แต่เล็กแห้ง นี่ใหญ่บ่แห้งบันไดแต่ว่า ประมาณ3 นิ้วนี่ ถือครับ ถือแล้วพี่น้อง ถือครับ เบิ่งดู3 นิ้วอีดีบ่ตัวนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับนี่ครับตัว3 นิ้วผม นี่ครับ รุ่นนี้เลยครับหมานหมานเลยครับนี่เป็นไม้เฮาครับ เริ่มค่ำแล้วครับเอาไปยิงเฝ้ากลับบ้านเลยเนาะครับ หมาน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  ถืกแล้วครับ ปลานิลใหญ่ครับ ปลานิลใหญ่ เกือบบ่ถืกครับ โอ้ย ปลานิลใส่นี่อีกแล้วครับผม หมาน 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 เดี๋ยวไปตามกันต่อเลยเนาะครับ กำลังขี่รถมา ครับผม นี่ก็มืดแล้วเนาะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งปลารวม ทั้งของผม ทั้งของเซียนยาละกัน เฮามาสรุปกันเนาะครับ ว่าสิได้จักโตมื้อนี้ ไปเลยครับผม นี่ครับผม นี่ก็เป็นปลารวมทั้งเบิดเนาะครับ ที่เฮายิงมาเบิดมื้อมื้อนี้ครับ กันเฮามาตั้งแต่น่าจะ 9 โมงครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงแลงแล้วครับ เฮาก็เตรียมตัวสิเมือเฮือนแล้วครับ นี่ครับเป็นผลงานที่เฮาได้มื้อนี้ก็มีปลาไซส์ใหญ่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ หกครับ นอกนั้นก็เป็นไซส์น้อยๆนะครับ เป็นปลารวมทั้งสองคนเลยเนาะครับ ทั้งของอีสานพาเลาะแล้วก็ของเซียนยาเลยครับ นี่ครับผมเซียนยา กันพอหมานใส่ได้อยู่ครับ น้าๆ พี่ๆ น้องๆ ผู้ใดถืกใจคลิปนี้ครับ มักการทำคลิปของพวกเฮาเนาะครับ กันซอยเป็นกำลังใจให้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเนาะครับผม มื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ครับ ช่องอีสานพาเลาะกันขอลาไปเพียงส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ